ส่วนกานดามณีผู้ที่พ้นจากโรคร้ายแล้วนั้น ก็ยิ่งมีความเชื่อมั่น ในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นด้วยจากเหตุผลสองประการคือประการที่หนึ่ง เพราะตนได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระคุณแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้โปรดให้พ้นจากความเดือดร้อนจากโรคร้ายนั้น และประการที่สองคือการที่พระภิกษุผู้เคยอดำรงสถานะพราหมณ์สกุลเศรษฐีแห่งกรุงกันมาเป็นผู้มีจิตใจเมตตากรุณาได้ส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมาทำการรักษาโรคร้ายให้จนหายดีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนแต่ได้กระทำไปโดยเนื่องมาจากความทราบ ซึ่งในรสพระธรรมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง นางจึงคิดว่า ทั้งหมดนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากพระพุทธคุณอย่างแน่นอนตัวนางเองและที่ชายภควันได้ร่วมกันบริจาคเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์หลายรายการทั้งมีการสร้างสังฆารามนกรุงกบิลพัสทั้งสร้างสถานรักษาโรคแก่ประชาชนคนทั่วไปตลอดจนตั้งหน่วยงานที่จะคอยช่วยแนะนำให้ผู้คนเอาชนะความยากจนได้ด้วยความเพียรและมีความรู้หลากหลายในการประกอบสัมมาอาชีพข่าวการเสด็จมาของพระบรมศาสดายังกรุงกบิลพัสเป็นคราที่สองนั้น จึงถือว่าเป็นเรื่องอันประเสริฐที่นางถือว่ามีค่ายิ่งกว่าการได้ลาภยศทรัพย์สินเงินทองเพราะนางมีความเลื่อมใสใคร่ถวาย บังคมพระตถาคตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมอยู่แล้วเมื่อได้เข้าเฝ้าพร้อมกับมหาประชาชนทั่วๆไปได้ก้มลงราบด้วยเสียงกล้าวได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาซึ่งเปรียบได้กับว่าพระองค์ทรงอย่างรู้วาระน้ำจิตว่านางคิดอย่างไรมีความสงสัย ในเรื่องอะไรแม้ทรงแสดงธรรมแก่มหาประชาชนเป็นส่วนรวมก็คล้ายกับว่าในที่นั้นมีเพียงนางคนเดียวที่เป็นผู้นั่งฟังอยู่เพราะเนื้อธรรมที่ทรงแสดงเป็นเรื่องที่ช่วยแก้ความสงสัยช่วยเพิ่มให้มีกำลังจิตที่จะประกอบคุณงามความดีให้สูงยิ่งขึ้นเรื่อยๆนางจึงมีความอิ่มเอิบในธรรมชื่นชมในคุณงามความดีที่ได้ ทำแล้วและมีอุตสาหะที่จะทำความดีเป็นส่วนภายในคือการอบรมจิตใจและปัญญาของตนให้บริสุทธิ์สะอาดสงบเป็นการลิ้มรสแห่งพระพุทธศาสนาด้วยตนเองเมื่อย้อนกล่าวไปถึงสองสหายคือนาลันตาและภควันบ้างก็จะเห็นว่าเพลงพิณที่คนทั้งสองช่วยกันทำให้แพร่หลายในกรุงกบิลพัสนั้นปรากฏเป็นจริงขึ้นมาแล้วคือเนื้อเพลงที่ขอให้พระอมวตาเจ้าชายผู้เป็นที่รักเสด็จกลับมาก็ดีขอให้เจ้าชายทรงมีชัยชนะก็ดีขอหวังก็สมจริงตามเนื้อเพลงนั้น ทั้งสองประการคือเจ้าชายได้เสด็จกลับมาจริงและมาอย่างผู้ชนะกิเลสด้วยสองสหายได้มีโอกาสเข้ากราบถวายบังคม ถึงที่ประทับในราชอุทยานได้สดับตรับฟังพระวาจาทักทายด้วยเรื่องส่วนตัวของทั้งสองคนและในที่สุดที่สำคัญนักคือพระวาจานั้นชี้ชวนให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมและคุณความดีที่สูงขึ้นไปบางครั้งก็ทรงแนะนำให้หมั่นมาสดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาในเวลาเย็นสองสหายผู้สนใจในพระพุทธศาสนาอยู่บ้างแล้วก็มีความสนใจใคร่รู้ใคร่ปฏิบัติดียิ่งขึ้นการเสด็จกรุงกบิลพัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์ครานี้ จึงถือเป็นประโยชน์เหลือเกินที่กล่าวได้พระพุทธโอวาทที่ประทานแก่มหาประชาชนชาวกบิลพัสในคราวนี้พอเหมาะแก่จริตและ อัธยาศัยของคนทุกชนชั้นคนที่หลงเพลิดเพลินไปในความสนุกสนานเกินขอบเขต หรือเกียจคร้านไม่คิดประกอบการงานใดๆก็ทรงสั่งสอน ให้ได้สติคิดตั้งตัวในทางโลกคนที่ตั้งตัวทางโลกได้แล้วก็ทรงชี้ชวนให้เลื่อนชั้นแห่งการปฏิบัติให้สูงขึ้นคล้ายกันกับให้รู้จักก้าวขึ้นบันไดขั้นต่อต่อไปจนถึงที่ตั้งใจไว้ไม่หลงนั่งลงนอนลงบนบันไดขั้นใดขั้นหนึ่งด้วยเห็นว่าถึงที่สุดแล้วนั่นเองจากนั้นมีข่าวกลับมาถึงกรุงกบิลพัสว่าพระบรมศาสดาเสด็จแสดงธรรมโปรดมหาประชาชนไปตามสถานที่ต่างๆตอนนี้พระองค์ได้เสด็จเข้าเขตวัดชี และเข้าประทับในศาลาเรือน ยอดในป่ามหาวันใกล้กรุงเวสลีราชธานีแห่งแคว้นวัชชีแล้ว ในขณะนั้น เองพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยนางพระกำนันพระประยูรญาติพระธิดาและพระสุนิสาประชุมปรึกษากันถึงการที่จะทรงขออนุญาตให้สตรีได้บรรพชาอุปสมบทในพระธรรมวินัยจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเจ้าหญิงพระชายาในเจ้าชายอมวตากราบทูลว่า ข้าแต่พระแม่เจ้าขอได้ทรงกรุณาโปรดให้เจ้าพี่หญิงโสธาราและลูกได้ตามเสด็จในครานี้ด้วยเถิดแม้ว่าการเดินทางจะลำบากยากเข็ญเช่นใดลูกทั้งสองก็พร้อมที่จะร่วมในความยากลำบากนั้นลูกหญิงทั้งสองแม่มีความจำเป็นต้อง ขอสั่งให้ลูกทั้งสองประทับอยู่ในกบิลพัสต่อไปก่อนลูกทั้งสองได้ออกสงครามชีวิตได้รับบาดเจ็บป่านว่า จะไม่มีชนมาชีพ หรืออยู่ความบาดเจ็บของลูกทั้งสองนั้นแม้แม่จะไม่ได้รับด้วยโดยตรงแต่ก็ไม่ผิดอะไรกับการที่หัวใจของแม่จะเสมือนถูกเฆี่ยนตีอายุตลอดเวลาด้วยความรักและความสงสารแม่จึงขอออกคำสั่งให้ลูกพักยับยั้งอยู่เป็นการชั่วคราวแม่เองพร้อมด้วยลูกหญิงอมรตีกับทั้งสตรีผู้รวมใจของแม่มากหลายเหล่านี้ จะร่วมกันออกศึกทำงานที่สำคัญเพื่อประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองเพื่อประโยชน์แก่ลูกทั้งสองและเพื่อประโยชน์แก่สตรีอื่น อื่นผู้มีความปรารถนาจะประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนาความลำบากตรากตรำในการเดินทางจากแคว้นสักกะไปสู่แคว้นวัชชีนั้นต่างว่า จะมีอยู่มากแม่ก็จะยินดีต่อสู้เพื่อให้พระบรมศาสดาทรงทราบตระหนักถึงความตั้งใจจริงของคนแก่อย่างแม่ว่ามีอยู่อย่างมั่นคงเพียงใดพระเจ้านิรยาตรงทราบพระปณิธานอันเข้มแข็งของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเมื่อพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยเจ้าหญิงอมรตีได้เสด็จไปเศร้าเป็นการส่วนพระองค์เพื่อตรัสอาปุจฉาคืออำลาเสร็จออกทรงเพศพรหมจรรย์พร้อมกันนั้นพระนางก็ได้มอบถวายพระตำหนักและทรัพย์สิน ทั้งปวงให้ทรงจัดการตามพระราชประสงค์แต่ก่อนเสด็จไปเฝ้าพระเจ้านิรยาพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีและเจ้าหญิงอมรตีได้ประทานทรัพย์ส่วนพระองค์แก่ข้าราชบริพารผู้เคยได้รับใช้ใกล้ชิดตามควรแก่ฐานะ ส่วนที่เหลืออยู่พร้อมด้วยพระตำหนักได้มอบถวายพระเจ้านิรยาเมื่อเข้าเฝ้าอาปุจฉาพระเจ้านิรยาทรงมีพระราชดำรัส อนุโมทนาแล้วตรัสถามถึงกำหนดเวลาที่จะเสด็จสู่แคว้นวัชชีเมื่อทรงทราบว่าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีจะเสด็จเวลารุ่งอรุณก็ทรงดุษณีไม่ได้ตรัสประการใดพระเจ้านิรยาถวายบังคมส่งเสด็จถึงประตูบริเวณ พระราชฐานเพื่อเป็นการแสดงพระราชอัธยาศัย ในพระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่แต่ใครเล่าจะทราบว่าพระองค์ทรงคิดอะไรไกลออกไปกว่านั้นพระราชดำรินั้นจะปรากฏออกมาเองในเมื่อกำหนดเวลานั้นมาถึงก่อนเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยพระธิดาและพระนางกำนัลผู้ติดตามจำนวนมาก ซึ่งได้ปลงพระกระเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานทรงนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสหรือผ้าย้อมฝาดมีแต่บริขาร ที่จำเป็นสำหรับเพศนักบวช เตรียมพระองค์พร้อมที่จะเสด็จจากพระตำหนักมีพระสุนิสาทั้งสองกับข้าราชบริพารและพระประยูรญาติยืนกันแสงและ ร่ำให้คอยส่งเสด็จด้วยความเคารพความจงรักภักดีและความเสียดายอาลัยรักบัดนี้พระนางเจ้าผู้ทรงเป็นร่มโพร่มใสของเหล่าวงศาคณาพระญาติและข้าราชบริพารกำลังจะเสด็จจากไป หลายคนร้องไห้อื้ออึงซบหน้าลงไม่เป็นอันสามารถทำเช่นไรต่อไปได้อีก จากนั้นโดยไม่มีใครนึกฝันพระเจ้านิรยาพร้อมด้วยพระมเหสี และอำมาตย์รับใช้ใกล้ชิดก็ได้เสด็จถึงพระตำหนักเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเสด็จลงมาพอดีพระเจ้านิรยาและพระมเหสีทรงคุกพระชานุลงกับพื้นถวายบังคม ด้วยคารวะอย่างสูงเป็นภาพที่เพิ่มความโศกเศร้าแก่ ผู้มาส่งเสด็จเป็นอันมากพระราชาเสด็จพระดำราชามตามขบวนท่านผู้ทรงเพศบรรพชิตฝ่ายสตรีเหล่านั้น โดยพระบาทเปล่าจนกระทั่งถึงประตูพระนครเป็นการแสดงพระราชอัธยาศัยอันสูงส่งน่าซาบซึ้งประทับใจขององค์ผู้ประสบพบเห็นทั่วไปพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงกล่าวอำลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เสด็จนำขอบวรมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันตกเฉียงใต้อันเป็นทิศที่ตั้งของแคว้นวัชชี เป็นที่น่าสังเกตว่า ตลอดมรรคาที่เสด็จผ่านไปมีราชบุรุษ และทหารเรียงรายเป็นระยะระยะเพื่อดำเนินถวายการอารักขาพอตะวันทอแสงพ้นยอดไม้ได้ไม่นานนักก็มีกลุ่มชนยืนขวาง หน้ากราบถวายบังคมเชิญเสด็จเข้าสู่ที่พักข้างทางเพื่อขอถวายยากูและภิกษาให้ได้เสวยเรียบร้อยก่อน จะเสด็จเดินทางต่อไปพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีตรัสถามว่าพวกเขารู้ได้อย่างไรว่าจะเสด็จผ่านก็ได้รับคำตอบกลับมาว่าพระเจ้านิรยาทรงสั่งข้าราชบริพารให้จัดการถวายอารักขาและถวายความสะดวกในระหว่างเสด็จเดินทาง ส่วนในเรื่องของอาหารถ้ามีหมู่บ้านก็ให้บอกบุญชาวบ้านจัดถวายถ้าไม่มีหมู่บ้านราชบุรุษก็จะจัดถวายตลอดทางในแคว้นสักกะพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงอนุโมทนาในน้ำพระราชหฤทัยแห่งพระมหากษัตริย์ผู้แสดงออกด้วย การกระทำให้ปรากฏทั้งทั้งที่ขณะไปเฝ้านั้นทรงมีพระราชดำรัสแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นพอตกถึงเวลาเย็น ก็จะมีราชบุรุษซึ่งรออยู่ในระหว่างทางกราบทูลเชิญให้เสด็จและพำนักในเพิงมุงด้วยใบไม้อันจัดเตรียมไว้เพื่อถวายความสะดวกมีที่ให้สรงน้ำได้มีที่ทรงสำราญตามสมควรแก่สภาพของภูมิประเทศสรุปรวมความว่าแม้การเสด็จออกในครานี้จะมีแต่สตรีล้วนแต่ก็ทรงได้รับความสะดวกในระหว่างการเดินทางตามสมควรจะเหนื่อยยากก็ตรงที่ต้องเสด็จดำเนินโดยพระบาทเท่านั้นครั้นพ้นจากเขตแห่งแคว้นสักกะแล้วพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วย ผู้ติดตามก็ทรงคาดการล่วงหน้าถึงความยากลำบากทุกประการอันจะพึงเผชิญในแคว้นวัชชีแต่ก็ปรากฏว่ามีพ่อค้าคณะหนึ่งประกอบด้วยผู้คนมากมักจะเดินทางล่วงหน้าไปก่อนและคอยถวายความสะดวกในเรื่องน้ำอาหารและการจัดที่พักนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มพ่อค้าอีกคณะหนึ่งตามเสด็จมาห่างๆในเบื้องหลังพ่อค้าเหล่านี้แท้จริงก็คือราชบุรุษและทหารของกอบิวพัสที่ตามถวายอารักขาตามพระราชดำรัสสั่งของพระเจ้านิรยานั้น เองพระเจ้านิรยาทรงทราบดีว่าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเป็นผู้ถวายพระขีณธาราแด่พระบรมศาสดาและทรงฟูมฟักทนุถนอมมาตั้งแต่ พระมารดาของพระตถาคตเจ้าสวรคตจึงทรงเป็นบุคคลที่มีพระคุณอย่างมากล้นต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าท่าการเสด็จดำเนินโดยพระบาทข้ามแว่นแคว้นในครานี้มีเหตุอันตรายเกิดขึ้นแม้แต่น้อยแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์อย่างยิ่งจริงอยู่ใครจะมาตำหนิหรือหาทางว่ากล่าวได้ว่าพระเจ้านิรยาได้เลยแต่พระเจ้านิรยานั้นเองที่จะทรงเป็นฝ่ายเดือดร้อนพระราชหายที่ไม่ได้เตรียมการถวายอารักขาความปลอดภัยให้สมกับที่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเป็นผู้ทรงมีพระคุณสูงอย่างยิ่งต่อพระเชษฐาของพระองค์ซึ่งทรงเป็นพระอาจารย์ในทางธรรมด้วย เพราะเหตุนี้พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีและเหล่าผู้ติดตาม จึงทรงได้รับความผาสุกสะดวกตลอดการเดินทางถึงกรุงเวสลี